เมียนมัน
รอบ
อืม บุญยิ่งเบิดอยู่
โอ้ ว่า
เอา
ซ้อมเลย
บ่บ่ทันฮะจอยังเปิดอยู่ยัง
เอ้าเลยอันน้ำบ่
หยา หยา ลงไป
โอ้
ลงไปไปฮอดเจ้าไป กำปึ๊บหลดที่แรกว่ามันบ่แม่น กำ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 ละ
ยังไปกำเทกอยู่
<laughs> คนก็สิใจขาด มันลงแห้งบ่ได้แม่มัน
แม่น
ย่านย่านต้นน้ำแท่งตา
โอ้
บ่กลัวกูอยาก
โคตรโชคดีเลย โอ้
เหยียบมึง
เอาขึ้นมาเช้าเมื่อย
เหยียบมึงทิศนี่เหยียบมึงนั่งให้เลย
โอ้
ย่างมึงหน่อยครับ อยู่ที่เรากูให้กว่า กูจะไหน เจ็บหรอกนี่ โดตั้มตั้มซ้ำนั่นนี่เว้ยก้นตีนยังงำงับอยู่
เอาออกยาวโพดเนาะ
ป้ายวีล่ำของเรา
ล่มไหมมันล่มอยู่ในเรือไหม
เรื่องนี้ไง
โอ้
ว่า กูคิดยากกูแล้วน่ะบกจังไดกูอยู่มาหาท่านหมู่เนาะ เขาบ่เอาคอนกูเนาะวะ
โอ้
เอา โชคดีของเฮาล่ะจัดมัน
เอาไหมห้าเว้นไหม
ราดน้ำเข้าหูเลย
ฟาดโอ้ย
เป็นเรื่องใด
เรียนเรียนนี่จาก